ถ้าปีก่อนนี่แบบ แปด องศา หก น่าจะมีครับ <chuckles> อันนั้นนี่คือแบบ หนาวเกิน <chuckles>
ช่วงเวลาที่มักจะทำให้เราเผลอตกหลุมรักได้ง่ายที่สุด คือตอนออกเดินทาง ความเรื่อยๆระหว่างทางที่เต็มไปด้วยความสบายใจ การเดินทางหลายกิโลเมตร เริ่มต้นได้จากก้าวเล็กๆทีละก้าว ที่ค่อยๆเดินทางไปในแต่ละจังหวัด ครึ่งทางของการเดินทางในเวลาเที่ยงคืน การเดินทางในวันนี้ก็ต้องจบลงที่การหาที่พักสักแห่ง เพื่อชาร์จพลังให้กับตัวเอง จะได้มีแรงในการเดินทางในวันต่อไป
ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะลำปาง
กำลังเข้าเชียงใหม่ วิ่งเส้นยึกยือยึกยือ บนเขาอ่ะ
โยกเอวบิดด้วยเหรอ
ไม่ เออ ขึ้นเขาแล้วลงเขาแล้วก็ถึงแล้ว
เราใช้เวลาเดินทางไปกว่าสี่ชั่วโมง จนถึงจังหวัดเชียงใหม่ และกำลังมุ่งหน้าไปจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่บ้านนาเลาใหม่ ก่อนที่จะขึ้นไปที่หมู่บ้าน จะมีจุดถ่ายรูปเป็นต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง ถ้าใครมาที่นี่แล้ว ก็ต้องแวะถ่ายรูปเพื่อบันทึกเป็นความทรงจำ ทางขึ้นเขาไปบ้านนาเลาใหม่ เส้นทางเป็นเขาลาดชันเล็กน้อยไปตลอด สิบ กิโลเมตร ผ่านธรรมชาติข้างทางที่พร้อมส่งเราไปถึงที่หมู่บ้าน
ไปไหนครับ
ดอยนับดาวค่ะ ดอยนับดาว
เจอร้านค้าเล็กๆเดี๋ยวซ้ายมือครับ
ขอบคุณค่ะ
บ้านนาเลาใหม่ หมู่บ้านเล็กๆของชาวไทยภูเขาชนเผ่าลีซู ที่เรียกว่าเป็นจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่ใกล้ชิดที่สุด ไม่ว่าจะพักอยู่ตรงจุดไหนของหมู่บ้าน ก็จะเห็นวิวของดอยหลวงเชียงดาวตัดกับสายหมอกอย่างชัดเจน
สวัสดีค่ะที่จองไว้อะค่ะ ฉันเอ่อชะนิดา รถมอไซค์น่าจะลงไม่ได้นะ <laughs> ใช่ไหม
นอน
น่าจะลงยาก
ลงมาได้อยู่ ลง
ถ้าอย่าง
ลงได้
ถ้าเป็นไปได้จอดข้างบนได้ไหม
จอดข้างบนตรงที่เป็นลานดินข้างนู้นนะ
โอเคได้ค่ะ
อ่าจะได้ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอาหารเย็นของเราก็ห้าโมงกว่าเดี๋ยวพี่ทำมาส่งที่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเดินถ่ายรูปไปครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดอยหลวงเชียงดาวที่ตั้งตระหง่านตรงเบื้องหน้า กับอากาศเย็นๆในหน้าหนาว เปรียบเสมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ต้องมาเห็นกับตาสักครั้ง ว่าธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าสวยงามขนาดไหน ไก่ขันยามเช้า เป็นเสียงบ่งบอกให้เราลืมตาตื่น ก็จะพบกับสายหมอกจางๆ กับอากาศ สิบเก้า องศา บ้านนาเลาใหม่ในฤดูหนาว อาจจะไม่ได้มีหมอกหนาๆเหมือนในหน้าฝน แต่ท้องฟ้าจะสดใส และได้วิวของดอยหลวงเชียงดาวที่สวยเด่นไปอีกแบบ กินข้าวต้มร้อนๆ พร้อมกับน้ำพริกลีซู ชมวิวดอยหลวงเชียงดาวที่อยู่ตรงหน้า เก็บไว้เป็นความทรงจำ ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางไปสถานที่ต่อไป
คนอื่นดูมึงปล่อยให้เมียมึงเดินอีกแล้วนะ ทุกคลิปเลยนะ
ระหว่างทาง มีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่เสมอ และทุกๆที่ที่ไป มักจะมีเรื่องราวของใครบางคนซ่อนอยู่ มีความสุขกับการเดินทางทุกๆย่างก้าว ทุกการเดินทางจะมอบประสบการณ์ดีๆให้กับเรา การเดินทางเส้นใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง กับการเดินทางไปดอยช้าง โดยเลาะจากเส้นทางผ่านตัดเขา เพื่อเข้าสู่จังหวัดเชียงราย เส้นทางที่มีแค่สองโค้งข้างหน้า คือโค้งซ้ายและโค้งขวา ด้านข้างคือทุ่งนาและภูเขา ที่ตัดกับท้องฟ้าที่แจ่มใสในวันนี้ เราใช้เวลาเดินทางไปกว่าสี่ชั่วโมง วิวดอยช้างที่อยู่ตรงหน้า ได้ทำให้ใจฟูอยู่ไม่น้อย ท้องฟ้าแสนกว้าง บวกกับภูเขาล้อมรอบไปตลอดทาง จนคิดไปตลอดทางว่า เมื่อไหร่จะได้ถึงที่พักของเราสักที แม้จะเป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆ แต่เราก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศเย็นๆ ไร่เขียวๆของกาแฟขนาบข้างบ้านพัก มาพร้อมกับวิวหน้าบ้าน ที่ไม่ว่าจะนั่งชิลตรงไหน ก็จะเห็นวิวของดอยช้างอย่างแน่นอน บ้านพักในสวนกาแฟเล็กๆ มีร้านกาแฟดริปสด พร้อมชมบรรยากาศยามเย็น กับภูเขาที่ซ้อนกันอยู่ไกลๆ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย จนได้ยินเสียงแต่นกและใบไม้ที่ปลิวอยู่ตรงหน้า ปิ่นโตสองเถา พร้อมเสิร์ฟอาหารเย็นให้กินอยู่หน้าบ้าน กับอากาศที่ค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆ ท้องฟ้าที่เริ่มมืดสนิท ทำให้เห็นเพียงแค่ไฟของหมู่บ้านที่อยู่ไกลๆ นกที่ตื่นเช้า คือนกที่หนาวก่อน อากาศหนาวๆในตอนเช้า กับท้องฟ้าที่ค่อยๆสาดแสงลงมาข้างล่าง ฝูงนกที่เริ่มออกหากิน พร้อมๆกับท้องเราที่เริ่มหิวเล็กน้อย กาแฟกับตอนเช้า มักจะเป็นของคู่กัน อากาศหนาวๆกับกาแฟอุ่นๆ มักจะผสมกันอย่างลงตัวเสมอ เมล็ดกาแฟเป็นของที่นี่เลยไหมคะ
ใช่ครับ ของที่สวนนะครับ
อ๋อที่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าส่งคั่วที่โรงคั่ว
อืม
เอ่อเวลาดริปก็ต้องจับเวลา มีเพราะว่า
อ๋อ
เอ่อการดริปในแต่ละช่วงแบบจะให้รสชาติที่ต่าง แต่เราก็ เอ่อต้องรู้จากกาแฟของเราด้วยแต่ละตัวแบบรสชาติยังไง แบ่งช่วงแบ่งเวลาอย่างนี้
ถ้าช่วงเนี้ยถ้าถ้ามีทะเลหมอกอ่ะต้องมาเดือนไหนนะ
เอ่อ ฤดูฝนนะพี่ต้องมา
ต้องมาฝนเลย
ประมาณกันยา สิงหากันยาพี่
อ๋อ
ต้องก่อนตุลาพี่ถ้าก่อนตุลานี่โอเคครับ
กินข้าว เก็บสัมภาระ และเกาคางน้องแมวให้อิ่มกายอิ่มใจ พร้อมยกของที่พกมาเต็มปี๊บข้างในขึ้นรถก่อนออกเดินทาง เมื่อมาถึงดอยช้าง ก็ต้องไม่พลาดที่จะไปอาข่าฟาร์มวิว ฟาร์มแกะบนดอย บนผืนหญ้าสีเขียว ที่โอบล้อมด้วยทิวเขา ที่สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนยกนิวซีแลนด์มาไว้ที่เชียงราย อาข่าฟาร์มวิว ฟาร์มแกะดอยช้างจังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่บนยอดดอยที่เต็มไปด้วยความเขียวขจีของหญ้าสีเขียว อากาศเย็นสบาย และมองเห็นวิวธรรมชาติแบบกว้างๆ มีฝูงแกะวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งหญ้า ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศ
ไม่มีขนม ไม่มี ไม่มีขนม
บัตรค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท สามารถแลกเป็นเครื่องดื่มของคาเฟ่ได้ จิบน้ำ รับลมเย็นๆบนดอย พร้อมกับชมน้องแกะขนปุกปุย วิ่งเล่นอยู่บนพื้นหญ้า ตุ๊กตาแกะตัวน้อยๆ ที่ทำมาจากขนน้องแกะจริงๆ โดยวิธีปักเฟลต์ เป็นของที่ระลึกจากทางฟาร์ม เพื่อให้เราพาน้องกลับบ้านให้หายคิดถึง การเดินทางเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราว การเดินทางคุ้มค่าเสมอ ไม่ว่าจะแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ลองปล่อยวางเรื่องราวในชีวิต แล้วออกเดินทางแบบไม่ต้องคิดอะไร ก็อาจจะพบสิ่งใหม่ๆ ที่เรามักจะไม่คาดคิดอยู่ตรงหน้า อยู่กับธรรมชาติทำให้เรานึกอะไรได้หลากหลายขึ้น ปล่อยใจเบาๆ ให้ธรรมชาติและภูเขากอดเราไว้